คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทย คุณกำลังฟังสถานีวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์สรานรมเรดิโอวิทยุการทูตเพื่อประชาชนเชื่อมไทยสู่โลกเชื่อมโลกสู่ไทย
The International Lawyer เพราะกฎหมายระหว่างประเทศไม่ใช่เรื่องไกลตัว มารู้จักกฎหมายระหว่างประเทศผ่านนักกฎหมายระหว่างประเทศ พวกเขาทำอะไร พูดอะไร คิดยังไง แล้วคุณจะไม่เพียงเข้าใจกฎหมายระหว่างประเทศมากขึ้น แต่จะรักนักกฎหมายระหว่างประเทศแน่นอน
ช่วง What They Do งานนักกฎหมายระหว่างประเทศรอบโลก
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่รายการ The International Lawyer กับกระผมนายกฤตภาส กุลชาติชัย พนักงานประสานงานทั่วไปกลุ่มวิชาการและสารสนเทศกฎหมายระหว่างประเทศ กรมสนธิสัญญาและกฎหมายครับ วันนี้นะครับจะมาขอนำเสนอกรอบความร่วมมือในการบริหารจัดการแม่น้ำระหว่างประเทศที่น่าสนใจ คือข้อตกลงระหว่างประเทศ และหลักเกณฑ์ว่าด้วยการบริหารจัดการแม่น้ำระหว่างประเทศ โดยข้อตกลงที่จะมาเล่าในวันนี้คือ อนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎเกณฑ์การใช้ลำน้ำระหว่างประเทศ ที่ไม่ใช่เพื่อการเดินเรือ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า 1997 The United Nations Convention on the Laws of the Non-Navigational Uses of International Watercourses หรือเรียกตัวย่อว่า UNWC นะครับ โดยอนุสัญญาฉบับนี้มีผลใช้บังคับหรือ Entry into Force ในวันที่ 17 สิงหาคม ค.ศ. 2014 ครับ ซึ่งอนุสัญญาฉบับนี้มีสถานะปัจจุบัน คือมีประเทศที่เข้าเป็นภาคีจำนวน 36 ประเทศ ซึ่งเวียดนามเป็นประเทศเดียวในอาเซียนที่เป็นภาคีของอนุสัญญานี้ครับ และมีประเทศที่ลงนามอีกจำนวน 16 ประเทศ โดยอนุสัญญาฉบับนี้ยังเป็นข้อตกลงระหว่างประเทศที่ครอบคลุมการใช้ทรัพยากรน้ำจืดเพื่อให้ใช้ได้ในระดับสากล โดยอนุสัญญามีสถานะเป็นการรวบรวมหลักเกณฑ์ซึ่งสามารถใช้และปรับให้เหมาะสมกับสถานการณ์ที่มีลักษณะร่วมกันของลำน้ำระหว่างประเทศ ดังนั้นอนุสัญญาฉบับนี้จึงมีวัตถุประสงค์เบื้องต้นเพื่อสนับสนุนข้อตกลงในระดับภูมิภาค ที่มีหลายลุ่มน้ำ ระดับลุ่มน้ำ และระดับลุ่มน้ำย่อย โดยสาระสำคัญของอนุสัญญาฉบับนี้ คืออนุสัญญากำหนดคำนิยามของลำน้ำหรือ watercourse ว่าเป็นระบบน้ำผิวดินหรือ surface waters และน้ำบาดาลหรือ ground waters ที่เชื่อมโยงกันทางกายภาพทั้งหมดตามปกติและไหลเข้าสู่จุดหมายร่วมกัน ซึ่งจากคำนิยามดังกล่าว ย่อมรวมถึงน้ำบาดาลซึ่งเชื่อมโยงเข้ากับน้ำผิวดิน ซึ่งในความเป็นจริงจะรวมกรณีน้ำบาดาลส่วนใหญ่ของโลกด้วย โดยหลักการสำคัญของอนุสัญญาได้แก่ หลักการสำคัญข้อ 5 ของอนุสัญญาว่าด้วยการใช้ประโยชน์และการเข้ามีส่วนร่วมอย่างเท่าเทียมและสมเหตุสมผลหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Equitable and Reasonable Utilization and Participation โดยปัจจัยและสถานการณ์ของความเท่าเทียมและสมเหตุสมผล หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Factors relevant to equitable and reasonable utilization ปรากฏตามข้อ 6 ของอนุสัญญา อาทิปัจจัยทางภูมิศาสตร์ อุทกศาสตร์ อุทกวิทยา บรรยากาศทางนิเวศวิทยา และทางอื่น ๆ ที่เป็นปัจจัยทางธรรมชาติ และผลกระทบจากการใช้ลำน้ำระหว่างประเทศรูปแบบต่าง ๆ ในประเทศหนึ่งที่จะมีผลต่อประเทศลุ่มน้ำอื่น หลักการสำคัญต่อมาคือหลักการสำคัญข้อที่ 7 ของอนุสัญญา ว่าด้วยหน้าที่ที่จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายที่สำคัญ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า obligation not to cause significant harm ประเทศต่างๆ ควรใช้มาตรการที่เหมาะสมทุกประเภท เพื่อที่จะป้องกันสาเหตุที่จะทำให้เกิดความเสียหายอย่างสำคัญต่อประเทศอื่น ที่ใช้ลำน้ำระหว่างประเทศร่วมกัน หลักการสำคัญต่อมาคืออนุสัญญา เสนอว่าประเทศริมฝั่งน้ำควรปรึกษากับประเทศริมฝั่งน้ำอื่น โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะรักษาความสมดุลของรัฐ ในการพัฒนาผลประโยชน์จากการใช้น้ำและการปกป้องลำน้ำ หลักการสำคัญอื่นอาทิหน้าที่ทั่วไปในการร่วมมือกันหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า General Obligation to Cooperate ตามที่ปรากฏในข้อ 8 ของอนุสัญญา การแลกเปลี่ยนข้อมูลหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Regular Exchange of Data and Information ตามที่ปรากฏในข้อ 9 ของอนุสัญญา และการแจ้งล่วงหน้าถึงมาตรการที่วางแผนไว้ ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อประเทศริมฝั่งน้ำอื่นที่ใช้ลำน้ำร่วมกันกับรัฐอื่น หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Notification concerning planned measure with possible adverse effect ตามที่ปรากฏในข้อ 12 ของอนุสัญญา หลักการจากอนุสัญญาได้ถูกนำมาใช้ทบทวนข้อตกลงต่างๆ ทั้งในระดับภูมิภาค และข้อตกลงระดับทวิภาคี เพื่อให้เกิดความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น อาทิใน The Revised Protocol on Shared Watercourse of the South Africa Development Community หรือเรียกตัวย่อว่า SADC เมื่อวันที่ 7 สิงหาคม ค.ศ. 2000 ด้วยเหตุนี้จึงมีการให้ความสำคัญกับอนุสัญญา ว่าเป็นเสมือนการเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับหลักนิติธรรม ในเรื่องความสำคัญของการป้องกันและสงวนรักษาลำน้ำระหว่างประเทศ ข้อตกลงข้อ 2 ที่จะมาเล่าในวันนี้ คือหลักเกณฑ์เฮลซิงกิว่าด้วยการใช้ลำน้ำระหว่างประเทศ คริสตศักราช 1966 หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า The 1966 Helsinki Rules on the Use of the Water of International Rivers หรือที่เรียกสั้นๆว่า Helsinki Rules โดยหลักเกณฑ์เฮลซิงกิหรือ Helsinki Rule เป็นหลักเกณฑ์ที่ใช้กับพื้นที่ลุ่มน้ำทุกชนิด ที่ไม่ได้มีข้อตกลงระหว่างประเทศว่าไว้เป็นอย่างอื่น โดยสาระสำคัญของหลักเกณฑ์คือ การกำหนดแนวทางการใช้น้ำในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำระหว่างประเทศ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า International Drainage Basin ซึ่งหมายถึงพื้นที่ทางภูมิศาสตร์ที่ครอบคลุมประเทศมากกว่า 2 ประเทศ ซึ่งกำหนดโดยความจำกัดของลุ่มน้ำในระบบลำน้ำ โดยรวมถึงน้ำผิวดินและน้ำบาดาล ซึ่งไหลไปสู่จุดหมายปลายทางเดียวกัน โดยหลักการที่สำคัญของ Helsinki Rule นี้ก็คือ หลักการใช้ทรัพยากรน้ำในพื้นที่ลุ่มน้ำระหว่างประเทศอย่างเท่าเทียมและสมเหตุสมผล หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Equitable and Reasonable Utilization โดยระบุว่าแต่ละประเทศในลุ่มน้ำมีสิทธิภายในดินแดนของตน ที่จะแบ่งปันการใช้ประโยชน์จากน้ำในบริเวณพื้นที่ลุ่มน้ำระหว่างประเทศอย่างเท่าเทียมและสมเหตุสมผล ตามที่ปรากฏในข้อ 4 ของหลักเกณฑ์ นอกจากนี้ หลักเกณฑ์เฮลซิงกิยังนำหลักการระงับข้อพิพาทอย่างสันติมาเป็นวิธีในการป้องกันการแก้ไขข้อพิพาทที่เกิดขึ้นจากการใช้ลำน้ำด้วย โดยแม้ Helsinki Rule จะไม่มีผลผูกพันทางกฎหมาย แต่มีคุณค่าในทางกฎหมายระหว่างประเทศ กล่าวคือได้ระบุหลักความเท่าเทียมของรัฐริมฝั่งน้ำในการใช้ลำน้ำระหว่างประเทศ ซึ่งภายหลังได้มีการนำหลักการดังกล่าวมาใช้ในการพัฒนา UNWC ซึ่งก็คืออนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยกฎเกณฑ์การใช้ลำน้ำระหว่างประเทศที่ไม่ใช่เพื่อการเดินเรือที่ได้อธิบายไปแล้วนะครับ และหลักเกณฑ์เบอร์ลินว่าด้วยทรัพยากรน้ำคริสตศักราช 2004 หรือที่เรียกว่า Berlin Rules และยังเป็นต้นแบบให้ประเทศต่างๆ ได้ปฏิบัติและนำไปใช้เป็นแนวทางในการทำข้อตกลงระหว่างประเทศด้วย ข้อตกลงระหว่างประเทศที่จะนำมาเล่าในวันนี้ ได้มีการนำหลักการ Helsinki Rules มาใช้ในการพัฒนาหลักเกณฑ์เบอร์ลินว่าด้วยทรัพยากรน้ำคริสตศักราช 2004 หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า The 2004 Berlin Rule on the Water Resource โดยหลักเกณฑ์เบอร์ลิน Rule เป็นการรวบรวมหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่เป็นจารีตประเพณีว่าด้วยการใช้ลำน้ำระหว่างประเทศ ซึ่งไม่ใช่การใช้ในทางการเดินเรือเข้าไว้ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการใช้น้ำในลำน้ำภายในเขตดินแดน หรือการใช้นอกเขตดินแดนของตน ซึ่งหลักเกณฑ์เบอร์ลินมีผลเป็นการยกเลิกหลักเกณฑ์เฮลซิงกิในการใช้ลำน้ำระหว่างประเทศ อย่างไรก็ดี แม้หลักเกณฑ์เบอร์ลินจะมีการนำเสนอหลักทางกฎหมายที่ว่าด้วยการบริหารจัดการน้ำ แต่หลักเกณฑ์ฉบับนี้มิได้มีผลบังคับเป็นกฎหมาย เว้นแต่ว่ามีการนำหลักเกณฑ์ฉบับนี้ไปกำหนดเป็นอนุสัญญาหรือข้อตกลงอย่างใดอย่างหนึ่ง โดยผ่านการพิจารณาโดยสหประชาชาติ หรือมีศาลยุติธรรมระหว่างประเทศตัดสินคดี โดยนำหลักเกณฑ์ดังกล่าวมาเป็นแนวทางในการวินิจฉัยคดี โดยข้อตกลงระหว่างประเทศ หรือหลักเกณฑ์ว่าด้วยการบริหารจัดการน้ำระหว่างประเทศที่กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่ ไม่ว่าจะมีผลผูกพันในทางกฎหมายหรือไม่ ล้วนมีโครงสร้างสำคัญ 5 ประการ คือ ประการที่ 1 ขอบเขตของข้อตกลง ว่าจะครอบคลุมเนื้อหาส่วนใด หรือกิจกรรมใด ประการที่ 2 หลักเกณฑ์ที่เป็นสาระสำคัญที่พึงปฏิบัติ เช่นหลักการใช้น้ำที่ว่าประเทศต้องใช้น้ำโดยคำนึงถึงความเท่าเทียมและความสมเหตุสมผล ประการที่ 3 หลักเกณฑ์ที่เป็นสาระสำคัญในกระบวนการปฏิบัติ เช่นกระบวนการขอความยินยอม หรือการแจ้งล่วงหน้าก่อนการใช้ ประการที่ 4 โครงสร้างกลไกทางสถาบัน หรือหน่วยงานในการปฏิบัติ อาทิ ผู้ประสานงานกลางสำหรับข้อตกลงหรือฝ่ายเลขาธิการ โดยมีอำนาจที่แตกต่างกัน ประการที่ 5 กลไกในการระงับข้อพิพาท เมื่อมีความเห็นที่แตกต่างต้องดำเนินการอย่างไร ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของคณะทำงานร่วมกัน หรือให้รัฐบาลเจรจาในระดับทวิภาคี หรือการกำหนดให้มีคนกลางเป็นฝ่ายที่ 3 ร่วมเจรจาเป็นต้น ทั้งนี้ความตกลงเหล่านี้จะสร้างพันธกรณี 2 ประเภทคือ หน้าที่ที่ต้องบรรลุหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า obligation of result โดยกำหนดผลที่พึงประสงค์กับหน้าที่ในวิธีการที่ต้องกระทำหรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า obligation of conduct ในลำดับต่อมา คือตัวอย่างความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำในระดับภูมิภาคอื่น เช่นการบริหารจัดการน้ำในแม่น้ำดานูบ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Water Management in Danube River ก่อนอื่นจะขอเล่าลักษณะภูมิประเทศของแม่น้ำดานูบ ลุ่มแม่น้ำดานูบ หรือ The Danube River Basin ได้รับการยอมรับว่าเป็นลุ่มแม่น้ำที่มีความเป็นนานาชาติมากที่สุดแห่งหนึ่ง เพราะมีอาณาบริเวณกว้างขวางครอบคลุมประเทศต่างๆ 19 ประเทศ ซึ่งก็คือประเทศที่ตั้งอยู่ติดริมฝั่งแม่น้ำดานูบ 10 ประเทศ ได้แก่ เยอรมนี ออสเตรีย สโลวาเกีย ฮังการี โครเอเชีย เซอร์เบีย โรมาเนีย บัลแกเรีย มอลโดวา และยูเครน และประเทศอื่นๆ อีก 9 ประเทศ ได้แก่ โปแลนด์ สาธารณรัฐเช็ก มอนเตเนโกร สวิตเซอร์แลนด์ อิตาลี สโลวีเนีย บอสเนียและเฮอร์เซโกวีนา แอลเบเนีย และมาซิโดเนีย โดยมีประชากรมากกว่า 81 ล้านคน ถ้าเทียบกันแล้วก็ใกล้เคียงกับลุ่มแม่น้ำโขง โดยความตกลงที่เกี่ยวข้องกับความร่วมมือในแม่น้ำดานูบ ได้แก่ อนุสัญญาว่าด้วยความร่วมมือสำหรับความคุ้มครอง และการใช้อย่างยั่งยืนในแม่น้ำดานูบ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Convention of Cooperation for the Protection and Sustainable Use of the Danube River หรือตัวย่อก็คือ DRPC ซึ่งอนุสัญญา DRPC นี้มีผลใช้บังคับเมื่อเดือนตุลาคม ปีคริสตศักราช 18 โดยภาคีของอนุสัญญา DRPC ในปัจจุบันมีประเทศภาคี 14 ประเทศ ได้แก่ ออสเตรีย บอสเนีย และเฮอร์เซโกวีนา บัลแกเรีย โครเอเชีย สาธารณรัฐเช็ก เยอรมนี ฮังการี มอลโดวา มอนเตเนโกร โรมาเนีย สโลวาเกีย สโลวีเนีย เซอร์เบีย และยูเครน และสหภาพยุโรป โดยวัตถุประสงค์ของอนุสัญญา DRPC ตามที่ปรากฏในข้อ 2 ของอนุสัญญาได้แก่ ลำดับที่ 1 การบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและเท่าเทียม รวมถึงการอนุรักษ์การพัฒนา และการใช้น้ำผิวดินและน้ำบาดาลอย่างมีเหตุผล ลำดับที่ 2 มาตรการเชิงป้องกันในการควบคุมภยันตราย ซึ่งเกิดจากเหตุการณ์ต่างๆ เช่น น้ำท่วม น้ำแข็ง หรือสารที่เป็นอันตรายจากมาตรการในการลดมลภาวะที่เข้าสู่ทะเลดำจากแหล่งต่างๆ ในลุ่มแม่น้ำดานูบ ลำดับที่ 3 การส่งเสริมความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำขั้นพื้นฐาน และการใช้มาตรการทางกฎหมาย มาตรการทางการบริหารและมาตรการทางเทคนิคที่เหมาะสม เพื่อรักษาและพัฒนาคุณภาพของแม่น้ำดานูบ และสิ่งแวดล้อม และลำดับที่ 4 ความร่วมมือในการบริหารจัดการน้ำมุ่งเน้นไปกับการคงไว้ซึ่งคุณภาพชีวิต การเข้าถึงทรัพยากรธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง การหลีกเลี่ยงความเสียหายต่อสิ่งแวดล้อม และคุ้มครองระบบนิเวศ และการใช้ preventive approach โดยหลักการสำคัญตามที่ปรากฏในข้อ 2 ของอนุสัญญาได้แก่ หลักการ Polluter Pays Principle และหลักการ Precautionary Principles ภายใต้อนุสัญญา DRPC ฉบับนี้นะครับ ก็มีคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศเพื่อคุ้มครองแม่น้ำดานูบ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า The International Commission for the Protection of the Danube River หรือเรียกเป็นตัวย่อว่า ICPDR นะครับ โดยข้อ 18 ของอนุสัญญา DRPC ได้ระบุให้จัดตั้งคณะกรรมาธิการระหว่างประเทศ เพื่อคุ้มครองแม่น้ำดานูบ หรือที่เรียกว่า The International Commission for the Protection of the Danube River หรือเรียกเป็นตัวย่อว่า ICPDR โดย ICPDR ได้ถูกจัดตั้งขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1998 และมีสำนักงานเลขาธิการตั้งอยู่ที่กรุงเวียนนาประเทศออสเตรีย ซึ่ง ICPDR เป็นองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในลุ่มแม่น้ำดานูบ รวมทั้งการบริหารจัดการแม่น้ำสาขาและน้ำบาดาลด้วยนะครับ โดยวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งคณะกรรมาธิการ ICPDR ได้แก่ การส่งเสริมและประสานงานการบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืนและเท่าเทียม การดำเนินงานด้านการอนุรักษ์ และการพัฒนาการใช้น้ำอย่างมีหลักเกณฑ์ การดำเนินงานตามอนุสัญญา DRPC และการดำเนินการต่างๆให้สอดคล้องกับ EU Water Framework Directive และ EU Flood Directive ในลุ่มแม่น้ำดานูบ การสร้างความสมดุลทางน้ำจากการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ การส่งเสริมระบบแม่น้ำที่ดี และยั่งยืน และการป้องกันภัยน้ำท่วม นอกจากนี้องค์ประกอบและการดำเนินงานของ ICPDR ในปัจจุบัน ประกอบด้วยผู้แทนระดับสูงในระดับกระทรวง ผู้เชี่ยวชาญ และเจ้าหน้าที่ด้านสังคมและวิทยาศาสตร์ ที่ประสานงานกับ ICPDR เพื่อทำให้เกิดความมั่นใจ ความยั่งยืน และความเท่าเทียม ในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ทรัพยากรน้ำในลุ่มแม่น้ำดานูบ และมีการให้คำแนะนำสำหรับการปรับปรุงคุณภาพน้ำ การพัฒนากระบวนการป้องกันน้ำท่วม การจัดทำข้อกำหนดที่เป็นมาตรฐานการปล่อยสารพิษ นอกจากนี้ยังมีการพัฒนาเครื่องมือการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมในแม่น้ำดานูบ ช่วยเตือนภัยฉุกเฉินเครือข่ายในการตรวจสอบคุณภาพน้ำระหว่างประเทศ และระบบข้อมูลในกลุ่มแม่น้ำดานูบด้วย โดยข้อสังเกตที่น่าสนใจนะครับ คือปัจจุบันลุ่มแม่น้ำดานูบ มีกฎหมายและระเบียบในการบริหารจัดการลุ่มแม่น้ำอย่างชัดเจน และเป็นระบบนอกจากนี้ ยังอาศัยความร่วมมือจากประเทศในลุ่มแม่น้ำดานูบและสหภาพยุโรป ในการเข้ามามีบทบาท และมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการด้วย ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความร่วมมือในระดับภูมิภาคแบบองค์รวมและเป็นรูปธรรมครับ พูดถึงแม่น้ำดานูบในยุโรปแล้ว ตอนนี้กลับมาดูแถวบ้านเรากันบ้างนะครับ ในนี้คือกรอบความร่วมมือเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง สำหรับปัจจัยที่ส่งผลต่อระดับน้ำในแม่น้ำโขงได้แก่ ปริมาณฝน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ การบริหารจัดการเขื่อนบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน สำหรับปัจจัยภูมิรัฐศาสตร์ ประเทศจีนพยายามใช้กรอบความร่วมมือในอนุภูมิภาค เพื่อมีบทบาทในการบริหารจัดการแม่น้ำโขง โดยจีนใช้กรอบ MLC เป็นหลัก ในขณะที่กรอบ MRC จีนเป็นประเทศคู่เจรจา ประเทศสหรัฐจัดตั้งข้อริเริ่มกลุ่ม ลุ่มแม่น้ำโขงตอนล่าง หรือที่เรียกเป็นตัวย่อว่า LMI และพยายามมีส่วนร่วมในโครงการต่างๆในกรอบ MRC เน้นความร่วมมือด้านเทคนิค ประเทศญี่ปุ่นมีส่วนร่วมในกรอบ MRC โดยให้เงินทุนศึกษาวิจัยในหลายโครงการ เช่นการศึกษาสาเหตุภัยแล้ง รวมถึงนโยบาย Quality Infrastructure ประเทศเกาหลีใต้เป็นประเทศหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาในกรอบต่างๆ ตามนโยบาย New Southern Policy ประเทศออสเตรเลียเป็นประเทศหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาในกรอบ MRC เป็นต้น ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสำคัญของอนุภูมิภาคลุ่มน้ำโขง ในทางด้านการเมืองระหว่างประเทศ เศรษฐกิจและสังคม ในส่วนของผลประโยชน์ของไทย เขตแดนมีการบริหารจัดการน้ำจะต้องไม่กระทบเขตแดนระหว่างไทยกับประเทศอื่นๆ ข้อมูลน้ำจำเป็นต้องมีข้อมูลน้ำทั้งในฤดูน้ำมากและฤดูน้ำแล้ง รวมถึงข้อมูลกักเก็บและการปล่อยน้ำในอนาคตเพื่อวางแผนการบริหารจัดการน้ำภายในประเทศอย่างมีประสิทธิภาพ เศรษฐกิจแม่น้ำโขงมีความสำคัญต่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ อาทิการท่องเที่ยว การขนส่งสินค้า และการเกษตร ซึ่งในส่วนของแม่น้ำโขงกรอบความร่วมมือเกี่ยวกับการบริหารจัดการน้ำในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่สำคัญก็คือ คณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงหรือ Mekong River Commission หรือเรียกตัวย่อว่า MRC MRC จัดตั้งโดย 1995 Agreement on the Coordination for the Sustainable Development of the Lower Mekong Basin หรือเรียกตัวย่อว่า 1995 Mekong Agreement มีสมาชิกประกอบด้วยไทย สปป.ลาว กัมพูชา และเวียดนาม โดยมีจีนและเมียนมาซึ่งเป็นประเทศตอนบนลุ่มน้ำโขงเข้าร่วมเป็นประเทศคู่เจรจา หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Dialogue Partner สำหรับกลไกความร่วมมือของคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขงมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากหลักพื้นฐานของความร่วมมืออาทิหลักพื้นฐานที่สำคัญ คือการใช้ลำน้ำที่สมเหตุสมผลและเท่าเทียม ความรับผิดชอบของรัฐในกรณีที่มีความเสียหายสำคัญ เสรีภาพในการเดินเรือการรักษาสิ่งแวดล้อม อีกกลไกที่สำคัญคือ Procedure of Notification หรือ Prior Consultation and Agreement หรือเรียกตัวย่อว่า PNPCA ก่อนดำเนินโครงการที่ใช้น้ำหรือผันน้ำจากแม่น้ำโขง ประเทศสมาชิกต้องดำเนินกระบวนการ PNPCR เพื่อประเมินผลกระทบในแง่ต่างๆที่อาจเกิดขึ้นดังนี้ 1. การแจ้งล่วงหน้าต่อคณะกรรมาธิการร่วม 2. การปรึกษาหารือล่วงหน้า โดยประเทศสมาชิกต้องจัดเตรียมข้อมูลที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ประเทศสมาชิกอื่น ประเมินผลกระทบในการใช้น้ำ และหากมีการจัดเวทีการให้ข้อมูลภายในประเทศ และมีผู้มีส่วนได้ส่วนเสียระดับภูมิภาค 3. การตกลงของคณะกรรมาธิการร่วมในการตัดสินใจหลังจากมีการปรึกษาหารือล่วงหน้า และประเมินการใช้น้ำ นอกจากนี้กลไกอื่นๆ ก็ยังรวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลน้ำ หรือที่ในภาษาอังกฤษเรียกว่า Procedure of Data and Information Exchange and Sharing และนอกจากนี้ยังมีการจัดทำเอกสารอาทิ Drought Management Strategy and Basin Development Plan กรอบความร่วมมือลำดับ 2 ที่จะเล่าในวันนี้คือกรอบความร่วมมือแม่โขงล้านช้าง หรือเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่าแม่โขงล้านช้าง Cooperation หรือเรียกเป็นตัวย่อว่า MLC ครับ ริเริ่มโดย 2016 สัญญา Declaration ประกอบด้วยไทย กัมพูชา สปป.ลาว เวียดนาม เมียนมา และจีน และมีคณะทำงานว่าด้วยความร่วมมือด้านทรัพยากรน้ำเป็น1ใน 6 คณะทำงานในกรอบ MLC ด้วยครับ ซึ่งในปี 2560 จีนได้จัดตั้งศูนย์น้ำ หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่าล้านช้างแม่โขง Water Resources Cooperation Center หรือเรียกเป็นตัวย่อว่า LMWRCC ณ กรุงปักกิ่งครับ กลไกความร่วมมือของกรอบความร่วมมือ MLC นี้ คือให้ความสำคัญกับความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำผ่านการวิจัยเพื่อหากลไกที่มีประสิทธิภาพ ในการบริหารจัดการน้ำท่วมและน้ำแล้งในกรณีภัยพิบัติที่รุนแรง รวมทั้งการแลกเปลี่ยนข้อมูลอุทกวิทยา อย่างทันท่วงทีและสม่ำเสมอ และครอบคลุมตลอดทั้งปีผ่านช่องทางการติดต่อสื่อสารที่ทันสมัย ซึ่งมีความสำคัญอย่างมากสำหรับประเทศท้ายน้ำ นอกจากนี้ยังมีกลไก MLC Special Fund ซึ่งจีนให้เงินทุนแก่อีก 6 ประเทศ เพื่อดำเนินโครงการต่างๆในกรอบ MLC ซึ่งรวมถึงการบริหารจัดการน้ำโดยสำหรับการรับเงินทุนของไทย การจัดทำ MOU ระหว่างสถานเอกอัครราชทูตจีนกับประเทศไทย กับส่วนราชการเจ้าของเรื่องของแต่ละโครงการ ส่วนในส่วนของกลไกอีกอันนึงคือประเทศในกรอบ MLC จัดทำบันทึกความเข้าใจระหว่างกันโดยกำหนดให้จีนแบ่งปันข้อมูลอุทกวิทยาในฤดูน้ำหลากช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนตุลาคมแก่อีก 6 ประเทศ หรือที่เรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า MOU under the Joint Working Group of ล้านช้างแม่โขง Water Resources Cooperation on the Provision of Hydrological Information of Lan Chang River in Flood Season by China to the other five member countries กรอบความร่วมมือลำดับที่ 3 ที่จะเล่าในวันนี้ก็คือ คณะกรรมการร่วมเพื่อประสานการดำเนินการตามความตกลงเดินเรือพาณิชย์ในแม่น้ำล้านช้างแม่น้ำโขง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Joint Committee on Coordination of Commercial Navigation on the ล้านช้างแม่โขง River among China, Laos, Myanmar and Thailand หรือเรียกตัวย่อว่า JCCCN ซึ่ง JCCCN ริเริ่มโดย Agreement on Commercial Navigation on ล้านช้างแม่โขง River มีภาคีคู่สัญญาประกอบด้วยไทย สปป.ลาว เมียนมา และจีนนะครับ ซึ่งทั้ง 4 ประเทศยังได้ร่วมลงนาม MOU on the Implementation of Quadripartite Agreement on Commercial Navigation on the ล้านช้างแม่โขง River เพื่อจัดตั้งคณะกรรมการ JCCCN และกำหนดรายละเอียดเกี่ยวกับกรอบความร่วมมือด้านต่างๆ ครับ กลไกความร่วมมือภายใต้กรอบ JCCCN เช่น การพัฒนาการเดินเรือในแม่น้ำล้านช้าง แม่น้ำโขง ตาม Development Plan of International Navigation of the ล้านช้างแม่โขง River 2015 to 2025 กลไกที่สำคัญต่อมาคือการแลกเปลี่ยนข้อมูลน้ำ ข้อ 21 ของ Agreement กำหนดให้ภาคีคู่สัญญาให้ความร่วมมือในการให้ข้อมูลการไหลของน้ำและข้อมูลอื่นที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะฤดูน้ำแล้งเพื่อการเดินเรือที่สะดวกและปลอดภัย กรอบความร่วมมือลำดับที่ 4 ที่จะเล่าในวันนี้คือยุทธศาสตร์ความร่วมมือทางเศรษฐกิจอิราวดีเจ้าพระยาแม่โขง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่าอัญญาวดีเจ้าพระยาแม่โขง Economic Cooperation Strategy หรือเรียกเป็นตัวย่อว่า ACMECS นะครับ ซึ่ง ACMECS ริเริ่มโดย Beijing Declaration ในปี 2546 มีสมาชิกประกอบไปด้วย ไทย สปป.ลาว กัมพูชา เมียนมา และเวียดนาม และมีประเทศหุ้นส่วนเพื่อการพัฒนาได้แก่ สหรัฐ จีน อินเดีย ออสเตรเลีย ญี่ปุ่น และเกาหลีใต้ครับ ซึ่งกลไกความร่วมมือเนี่ยประกอบไปด้วยแผนแม่บท ACMECS ระยะ 5 ปี ความร่วมมือด้านการบริหารจัดการน้ำ อยู่ภายใต้เป้าหมาย 3 Smart and Sustainable ACMECS ในสาขาความร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม รวมทั้ง ACMECS Fund ตั้งขึ้นเพื่อสนับสนุนการดำเนินโครงการตามแผนแม่บท โดยผู้สนับสนุนเงินทุนจะมีไทยและประเทศหุ้นส่วน เพื่อการพัฒนานอกจากนี้ครม.ได้มีมติเห็นชอบในวันที่ 18 มิถุนายน 2562 ให้ไทยสนับสนุนเงินตั้งต้นของกองทุนในกรอบวงเงิน 200 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ข้อริเริ่มลุ่มน้ำโขงตอนล่าง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Lower Mekong Initiative เรียกเป็นตัวย่อว่า LMI LMI เป็นข้อเสนอของสหรัฐเมื่อปี 2552 มีประเทศสมาชิก 6 ประเทศได้แก่ กัมพูชา สปป.ลาว เมียนมา ไทย เวียดนาม และสหรัฐ และมีมิตรประเทศลุ่มน้ำโขงตอนล่าง หรือที่เรียกในภาษาอังกฤษว่า Friend of the Lower Mekong เรียกเป็นตัวย่อว่า FLM อาทิ ธนาคารเพื่อการพัฒนาเอเชีย ญี่ปุ่น สาธารณรัฐเกาหลี ออสเตรเลีย นิวซีแลนด์ คณะกรรมาธิการลุ่มน้ำโขง สำนักเลขาธิการอาเซียน ธนาคารโลกครับ LMI มีวัตถุประสงค์เพื่อลดช่องว่างระดับการพัฒนาระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนเก่ากับอาเซียนใหม่ และสนับสนุนการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน โดยกลไกความร่วมมือมีหลายประการ กลไกแรกคือ มีความร่วมมือ 2 เสาได้แก่ เสาที่ 1 Food Energy Water Environment เสาที่ 2 คือ Human Development and Connectivity โดยมีเรื่อง Women Empowerment เป็น Cross Cutting Agenda นะครับ กลไกประการสำคัญคือมีแผนปฏิบัติการ LMI หรือ LMI Master Plan of Action 2021 to 2025 นอกจากนี้ประเทศที่ไทยให้ความสำคัญ ความเชื่อมโยงทั้งด้านฮาร์ดแวร์ ซอฟต์แวร์ และประชาชน รวมถึงการเชื่อมโยง US แม่โขง Partnership กับ ACMECS Master Plan ด้วยนะครับผม
จบไปแล้วสำหรับรายการในวันนี้ The International Lawyer ติดตามรายการครั้งต่อไปทางคลื่นวิทยุ AM 1575 กิโลเฮิรตซ์ทุกวันพุธ เวลา 6:30 ถึง 7 โมง และทางช่องวิทยุสรานรมใน YouTube ติดตามองค์ความรู้และกิจกรรมดีๆ ของกรมสนธิสัญญาและกฎหมายทางเว็บไซต์ของเราที่ www.treaties.mfa.go.th ค่ะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe วิทยุสรานรม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเพื่อให้เราจัดทำเนื้อหาดีๆต่อไปนะคะ